สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง TSULife อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นรีวิวรวมๆเนาะรีวิวรวมๆว่าตัวไหนมันโอเคนะครับ พอดีเห็นหลายๆคนก็เม้นมาถามมาเนาะว่าจะใช้ตัวไหนดีหรือว่าแต่ละตัวมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมารวบรวมให้ชมกันเลยนี่นะครับ เป็นทุกๆตัวที่ผมรีวิวไปเนาะแล้วผมจะเอาออกมาให้ชมทุกคนว่าแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับแกะก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ทั้งตัว ยู เอส บี นี่นะครับ ตัว ยู เอส บี ตัว Pocket WiFi นะครับ ตัว Pocket WiFi พร้อมแบตนะครับ จากการที่ใช้งานมาก็จะเอามาให้ดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับ คือก็ใช้ดีทุกตัวนะครับ จากที่ใช้มาประมาณเดือนสองเดือน ก็ใช้ดีทุกตัวครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวว่าตัวไหนเหมาะกับการใช้งานอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็น Router สี่G นะครับ ก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราก็มาดูกันว่าตัวนี้เหมาะสำหรับใช้งานยังไงนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือแบบมันจะเปิดได้ตลอดเนาะ มันจะไม่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องใช้อะไรนะครับ ก็จะสามารถเสียบได้สองอันก็คือเป็นตัวนี่นะครับ ไฟบ้านเสียบแบบนี้เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่นะครับ เสียบอย่างนี้ แล้วก็จะสามารถต่อสายแลนได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะสามารถเสียบแบบนี้ก็ได้นี่นะครับ ในกรณีที่ไฟดับหรือว่าเราอยากพกพาไปด้านนอก อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เราก็เสียบสาย ยู เอส บี อันนี้ก็เสียบใส่ power bank แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ เสียบใส่ power bank แบบนี้ได้เลย อันนี้ก็จะใช้งานสะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับผมมองว่าตัวนี้เอาใช้งานตัวนี้จะเสถียรกว่านะครับ เวลาใช้งานหนักๆเนาะสำหรับผมมองว่าแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานแบบในบ้านหรือคอนโด แบบที่เราไม่ค่อยได้อยู่เนาะเราแบบไม่ค่อยเน้นมากไม่ต้องเน้นความเร็วเยอะๆ ก็สมัครเน็ตรายเดือนร้อยสองร้อยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์ครับผม แต่อันนี้คือจะพกพาก็ลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าการใช้งานแบบตั้งประจำที่อยู่ที่ปงที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับตัวนี้นี่นะครับ ราคาก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย ครับ ตัวนี้ไม่แพงมากนะครับ ก็ดูช่วงที่ลดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีช่วงลดก็จะได้ประมาณ สี่ร้อย นะครับ ก็ดูเอานะครับ ใช้งานก็เหมือนเดิมครับง่ายๆ เหมือนคลิปที่ผมเคยบอกไปเนาะก็เสียบเสียบ sim ไม่ต้องตั้งค่าอะไรก็ได้นะครับ ถ้าอยากดูละเอียดก็ผมมีคลิปแยกมาให้แล้วเนาะอันนี้คือคลิปรวมให้ดูว่า ตัวไหนจะใช้งานอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้ ผมคิดว่าเหมาะสำหรับแบบบ้านหรือคอนโดที่เราไม่ค่อยได้อยู่เนาะไม่ต้องเน้นความเร็วมากมายก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ราคาประหยัดด้วยนะครับ ไม่ต้องแบบไป สมัครเน็ตบ้านแพงๆนะครับ ใช้ตัวนี้ก็น่าจะจบดีครับผม มาดู ตัวต่อไปนะครับเป็น สี่ จี WiFi Modem นะครับตัวนี้ ตัวนี้ สี่ จี WiFi Modem ก็คือเป็น ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี แบบนี้เลย เราสามารถเสียบแบบใส่คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือว่าจะเสียบใส่ power bank แบบนี้ก็ได้นะครับ เสียบแบบนี้ก็ได้ คือ มันจะพกพาง่ายครับ พกพาแบบง่ายๆ สะดวกสะดวกนะครับ ตัวนี้ แบบนี้เลย วิธีการใช้ก็เหมือนเดิมครับ เสียบ sim เข้าไปตรงนี้ ก็จบเลยครับนี่ครับ เสียบ sim เข้าไปตรงนี้ง่ายๆ สำหรับผมตัวนี้ก็ใช้งานแบบเผื่อเราพกพาไปทำงงทำงานอย่างนี้นะครับ เราแบบไปในที่ที่มันไม่ค่อยมีเน็ตเนาะ เราไม่มีเน็ตบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่สัญญาณมือถือก็ยังไปถึงแล้วก็ ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ ตัวนี้ข้อดีคือขนาดเล็กครับ พกพาง่ายนะครับ นี่นะครับ ยิ่งเรามีตัว power bank ตัวนี้ด้วย power bank สำหรับใส่ ยู เอส บี แบบนี้คือมันจะพอดีกันมากนะครับ นี่นะครับ มันจะแบบใช้งานได้แบบพอดีเลยครับ นี่นะครับ ก็จะใช้งานได้แบบพอดี ซึ่งการพกพาจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะค่อนข้างกว้างนะครับ แต่ว่าถ้าแบบชอบพกจริงๆ ผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ จะรีวิวเป็นตัวต่อไป นี่นะครับ แต่ถามจริงๆว่ามันใช้งานได้ดีไหมสำหรับผมก็มองว่าใช้ได้ดีนะครับสำหรับแบบ เราออกไปทำงานนอกบ้าน แล้ว ใช้งานเป็นครั้งคราวเสียบ ยู เอส บี ใส่ก็คือใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาตัวนี้ สองร้อย กว่าบาท แล้วก็ตัว power bank นี้ประมาณ ร้อย กว่าบาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ตัวตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ ผมก็ใช้งานอยู่ประจำเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มี power bank ด้วย ที่จริงถ้าเราไม่อยากเอา power bank ไปก็ก็ไม่ต้องนั่นก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เสียบ เสียบคอมเสียบคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับวิธี การใช้งานสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่าก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ อันนี้คือคัดมาแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็มาดูตัว Pocket WiFi ตัวนี้นะครับ สำหรับผมตัวนี้ข้อดีของมันก็คือมันจะเบามากครับ เบาแล้วก็ น้ำหนักก็ไม่เยอะเบาแล้วก็บางนะครับนี่นะครับ ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย ซึ่งจะแตกต่างจากตัวนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างหนานะครับนี่เห็นไหมครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ไม่ต่างกันมากครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็โอเคครับ สองหมื่น สองพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น ห้าพัน นะครับ ก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ข้อดีของตัวนี้คือ สามารถแบบว่าเปลี่ยนแบตได้นะครับ แบตตัวนี้ประมาณร้อยกว่าบาท ส่วนตัวนี้ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองไปดูกัน สำหรับผมมองว่าถ้าเป็นตัวนี้ พกพาจะโอเคสุดครับ แบบเวลาพกไปไหนมาไหนด้วย ซึ่งแบบโทรศัพท์เราไม่มีเน็ตหรือไม่ไม่ได้สมัครเน็ตนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แล้วก็แชร์เข้าคอมพิวเตอร์อะไรได้ เยอะแยะครับ ได้เป็นสิบเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ ชาร์จไปใช้ไปก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็โอเคครับ ตอบโจทย์ดีเหมือนกันนะครับผม ก็รีวิวประมาณนี้ครับสั้นๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น ในมุมมองผมเนาะที่ผมใช้งานมานะครับสำหรับท่านใดที่ถามว่า อันนี้ใช้งานดีไหมอันนั้นใช้งานดีไหมอันนี้ผมมารีวิวให้ให้ชมกันเลยว่า แต่ละตัวมันมันมีข้อแตกต่างการใช้งานแตกต่างกันนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านจะใช้งานอะไรยังไงนะครับสำหรับท่านใดที่อยากดูคลิปแบบแยกที่ผมอธิบายไว้ละเอียดแล้วก็ดูในช่องได้เลยนะครับ ในช่องก็มีอธิบายไว้อยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ